สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง สอง Konhukhuay paruay สุคนครับผมครับสำหรับวันนี้มันเป็นวัน อังคาร ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับผม ผมก็มีสูตรหวยดีๆมานำเสนอให้พี่น้องทุกคนได้ดูได้รับชมนะครับ ครับมาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้มันเป็นสูตรวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างสองสูตรซึ่ง พอนำมาจับคู่แล้วมันก็จะได้คู่โต๊ดสองตัวล่างนะครับผม ครับมาดู งวดแรก งวดแรกงวดนี้ ที่ สูตรหนึ่งได้ศูนย์ ห้าสูตรที่สองได้สอง สามผลที่ออกก็คือศูนย์ สาม แล้วมาดูงวดต่อไปครับ สูตรแรกได้ห้ากับศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์กับหนึ่งผลที่ออกมาก็คือหนึ่ง ศูนย์ งวดต่อมาได้แปด สามคือสูตรแรกสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปดครับ ผลที่ออกมาก็คือห้า แปด โอ้สามงวดแล้วถือสองโตแข็งๆนะครับพี่น้องครับมาดูสูตร ตัวนี้สูตรสูตรหนึ่งงวดต่อมาครับได้ศูนย์กับห้าแล้วก็ สูตรที่สองได้เก้ากับศูนย์ผลที่ออกก็คือศูนย์ เก้า แมนบ่ครับแมนแมนแมนบอถืออีกแล้วครับพี่น้องครับครับมาดู สูตรต่อไปครับ อ่ะงวดต่อไปครับ สูตรแรกได้ศูนย์กับห้าสูตรที่สองได้ห้ากับหก แล้วมาดูผลงวด ซึ่งมันเป็นงวดล่าสุดที่ออกมานะครับ ผลสองตัวล่างก็คือศูนย์ หกโอ้โหเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย เข่าสองตัวอีกแล้วครับ มาแบบแข็งๆเลยครับพี่น้องครับครับ แล้วงวดที่จะถึงนี้นะครับงวดหนึ่งมิถุนายนปีหกห้านะครับงวดที่จะถึงนี้ มาดูครับสองตัวล่าง สูตรแรก ผมได้แปดกับสามสูตรที่สองได้ห้ากับหก พี่น้องมาดูผลครับว่ามันจะออกอะไรครับ เนี่ยพอมันจับคู่สองตัวนะครับ โอ้ยบังอีก จับคู่สองตัวล่างนะครับ คือจับคู่จากศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับมันก็จะได้แปด ห้า แปด หก แล้วก็สาม ห้า สาม หก ยังไงครับได้แค่สี่ตัวล่างนะครับผม สี่ตัวนี้พี่น้องเอาไปเล่น เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือใครมีเลขเด่นอะไรก็ เด่นตัวไหนก็มาจับนะครับผม เอามาจับกับ สูตรนี้ผมว่า มีสิทธิ์ถูกนะครับ เออ ก่อนอื่นมาดูสูตรครับสูตรสูตรมันมายังไงครับเนี่ย สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ได้ตามนี้ครับ เพื่อนๆแคปหน้าจอเอาไว้ ไปลองทำดูนะครับ คือผมไม่ได้อธิบายมากครับ เนี่ยสูตรหนึ่งครับ นี่ ห้าบวกศูนย์บวกสามเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผม ก็จะได้ นี่ครับ บวกออกมาได้แปด เพิ่มไปอีกห้าก็เป็นสามคือแปดกับสามนี่คือสูตรแรกนะครับสูตรแรกที่ตัวนี้ครับ นี่แล้วมาดูสูตรที่สองครับสูตรที่สองของผมก็คือนี่ครับ ตามนี้ครับหลักหมื่น รางวัลที่หนึ่ง บวก กันสามครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกตัวนี้ครับเอ่อ หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วย เลขท้าย ครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับ พอบวกออกมาก็จะได้ตามนี้ครับเพื่อน ห้า สี่ยี่สิบยี่สิบสองบวกสามเป็นห้ากับหกก็เพิ่มได้ห้าก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งแต้มเดียว ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับนี่คือสูตรที่สองนะครับ จับคู่ออกมาก็ได้แปดห้าแปดหกสามห้าสามหก เพื่อนๆลองไปดูนะครับ ว่าตัวไหนมันจะมานะครับ แปดห้าแปดหก ล่างหนึ่งมิยอ หกห้า สี่ตัวนี้ ตัวไหนจะมา เดี๋ยว รอดู คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับเอ่อผมจะหาตัวเด่นอีกสักตัวมาประกบมา ลองประกบดูว่ามัน น่าจะมาตัวไหนกันแน่ความน่าจะเป็นของมัน ครับ สำหรับวันนี้ ผมช่อง Konhukhuay paruay นะครับก็ มีสูตรดีๆมานำเสนอแค่นี้ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะ ถูกใจกดติดตามกด Subscribe เอ่อช่อง Konhukhuay paruay นะครับซึ่งเป็นช่องช่องน้องใหม่นะครับผมช่องน้องใหม่สำหรับ เอ่อ เอ่อ สำหรับวงการนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ เอ่อฝากติดตามฝากดูต่อไปด้วยนะครับผมผมจะนำเสนอสูตรดีๆมาให้พี่น้อง ได้รับชมต่อไปครับ สวัสดีครับ